สวัสดีครับท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านรวมถึงท่านที่ได้รับชมอยู่ในตอนนี้นะครับก็ถือโอกาสตอนนี้ก็ใกล้ปีใหม่เข้าไปแล้วก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่กันเลยแล้วกันครับสวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เรามีของใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วครับผม Black Panther ครับ อ่างงกันละสิมันใหม่ยังไง Black Panther ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบสี่ นะครับมีปุ่มปลดลูกเป็นโลหะนะครับขึ้นลายสวยขนาดใหญ่ขึ้นเหมือนปืนแต่งซิ่งทั่วๆไปพวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หรือปืนอะไรก็แล้วแต่ที่ได้เพิ่มขนาดของ safe ก็ดีนะครับปุ่มปลดแม็กก็ดีหรือปุ่มปลดสไลด์ให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้ดึงได้ง่ายขึ้นนะครับตัวนี้กัดลายมาเลยนะครับเพื่อลดการลื่นสไลด์รวมถึงมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น สีสันลายลายทนทานไอ้ปุ่มปลดแม็กนี่สร้างปัญหาให้ลูกค้าหลายๆท่านมาพอสมควรแล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องปรับปรุงกันให้มัน ใช้งานได้ดีขึ้น ก็มีบางท่าน ถามผมว่าเอ๊ะ ไอตัวของเขาเนี่ยมันตัวเก่าแล้วเหรอห้าหกปีแล้วเหรอเห็นมีคนบอกเขาผมบอกว่าเฮ้ยผมเพิ่งเอาเข้ามาสองปีมันจะมีได้ไง Black Panther ห้าหกปีก่อน อันนี้คุยกับใครคิดอะไรฟังอะไรมาก็ขอให้ใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ รวมถึงไอ้เจ้าพวกเพจปลอมอะไรต่างๆที่ ระบาดอยู่ในตอนนี้นะครับก็ขอให้ระวังกันด้วยนะครับเอาทั้งรูปทั้งข้อความทั้งอะไรของผมไปลงหมดเลย ก็ตอนนี้ก็มีการติดตามจับกุมกันก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ตัวจับใครไม่ได้ ชื่อเป็นภาษาจีนส่งมา เงินโอนจากบริษัทขนส่งเข้าบัญชีปรากฏว่าส่งในกรุงเทพนะครับผู้ส่งแต่ว่าคนที่ถอนเงินถอนจากสระแก้วนะครับแล้วก็ข้ามกลับไป ก็เป็นชื่อภาษาจีนทั้งหมด เราเองก็ยังหาวิธีที่จะจับกุมไอ้พวกนี้ให้ได้อยู่นะครับใจเย็นๆนะครับ แต่ว่าขอให้ระวังกันด้วยการกดติดตามมันช่วยให้เราได้รับข่าวสารที่อัปเดตอยู่เสมอนะครับ มีคนเอาเจ้าตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับ เอ็ม ยี่สิบห้า มั่งอะไรมั่งมันเปรียบก็ไม่ได้หรอกครับถ้ามันดีผมคงไม่เลิกขายหรอกครับ ยิงไม่กี่ทีไอ้รูที่ยึดป้อมศูนย์เนี่ยซึ่งมันเป็นพลาสติกอยู่แล้วเนี่ย มันพร้อมที่จะชำรุดเสียหายอยู่แล้วแต่ว่าขอบรูนิดเดียว นะครับแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆจนผมแบบเฮ้ยเคลมไม่ไหวแล้วผมตีกลับเป็นร้อยตัวนะครับ รับไม่ได้ครับรับไม่ได้นะครับที่ต้องมานั่งแก้ปัญหาเรื่องการทำงานแบบนี้นะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณกันในการสั่งซื้อด้วยนะครับ รวมถึงไอ้อย่าง เอ็ม โฟร์ เนี่ยก็เคยขาย พอเข้ามาพักหนึ่งเสร็จแล้วก็ หลังจากทดสอบการใช้งานกันลูกค้าก็บ่นเรื่องของลูกอย่างลูกดอกเนี่ยใช้ได้แบบเดียว นะครับ ก็จะไปเอาที่ไหนมายิงให้มันตรงๆมีหางมีครีบมันทำไม่ได้หรอกครับ ไม่ขายดีกว่า ลูกเหล็กสองร้อยลูกผมยังบอกเลยขนาดพวกเนี้ย นะครับหลายๆคลิปผมก็บอกว่าใส่สักห้าลูกสิบลูกผมก็โอเคแล้ว จะยิงใหม่ก็ใส่ทีไม่ใช่ว่าโอ้โหใส่ไปสองสามร้อยลูกแล้วหนักอึ้งแบกไปไปไหนก็ใส่เข้าไป นะครับ มันก็บอกตามตรงใช้งานจริงมันไม่ work ครับ หยุดขายดีกว่า ไอ้พวกที่ของแต่งเยอะๆแต่มันยิงอะไรไม่โดนนี่ เอาไปทำไมล่ะครับนะครับ ส่วนเรื่องของ s สาม s เจ็ด เนี่ยอ้าวป้อมศูนย์ก็เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่ลักษณะการยึดน็อตการรับแรง ที่เราขายน็อตลงไปในสต็อกหรือในพันท้ายเนี่ย นะครับยึดเกลียวลงไปทั้งทั้งตัวน็อตน่ะนะครับจะสามตัวสี่ตัว เวลายิงเวลาสะบัดมันรับแรงได้ดีกว่ากันเยอะครับ ขายมาร่วมยี่สิบปีก็เลยไม่มีปัญหาอะไร นะครับ สำหรับท่านที่ได้ซื้อ สินค้าของเราไปถึงจะเป็นตัวที่เราหยุดจำหน่ายแล้วแต่อะไรเรายังเตรียมไว้ให้เสมอนะครับ มันเป็นหน้าที่ที่เรายังต้องดูแลกันอยู่ นะครับ ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่ต้องฝากสำหรับปีนี้คือเจ้า Black Panther นี่ครับรุ่นใหม่เลย นะครับ หลังๆนี่ขายดีขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจะขึ้นมาเทียบกับเจ้า s เจ็ด แล้ว นะครับปรากฏว่าติดปัญหาตรงนี้ซึ่งผมเองก็มองปัญหาแล้วคุยกับทางผู้ผลิต ให้แก้ไขตรงนี้มา รวมถึงรูปโฉมที่ต้องปรับปรุง ให้มันใช้ได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็อย่าลืมเลิกใช้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า เออมีอะไรเนี่ยจะได้ทันข่าวสารไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพ หรือข้อมูลทางเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ กดติดตามไว้ครับ ผมจะได้พบท่านบ่อยๆครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณที่ยังอุดหนุนกันเสมอมาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ